สวัสดีครับ นี้จะพามาลับคมใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้เลื่อยของเราใช้งานไปนานนะครับ ตัวนี้คมก็ไม่เหลือนะครับ เหลี่ยมคมก็ไม่มีนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เลื่อยตัวนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ตัวคมก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวคมเลื่อยก็ตรงฟันก็ไม่มีแล้วนะครับ หายไปหมดแล้ว หายเกลี้ยงเลยนะครับ ตัวนี้ทิ้งไว้นานแล้วมันสนิมมันขึ้นนะครับ คมน่าจะหายหรืออ่าเกิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันไม่มีคมเหลือเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาสร้างคมใหม่นะครับนะครับ เดี๋ยวก่อนจะลับคมนะครับ เดี๋ยวพามาลองก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองก่อนนะครับ มันมันเลื่อยไม่ได้เลยนะครับ เข้าไปก็ติดเลยนะครับ เนี่ย เลื่อยไปต่อไม่ได้เลย เพราะว่าคลองเลื่อยตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับมันไม่เหลือเลยตัวคลองเลื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาพาทำคลองเลื่อยด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลาเราเลื่อยไปก็จะไม่ติดนะครับเนี่ยติดละ ไม่ได้นะครับ ไปทำกันเลยนะครับทำก็ทำความสะอาดใบเลื่อยก่อนนะครับ แล้วก็หาปากกามา mark นะครับปากกาเมจิกนะครับ เพราะเราต้อง mark เพื่อสร้างคมนะครับ ทีนี้ผมจะสร้างคมใบเลื่อยตัวนี้โดยการที่จะคมจะอยู่คนละฝั่งนะครับ เว้นเว้นกันนะครับ เว้นสำหรับฟันเลื่อยนะครับ จะเว้นหนึ่งเว้นสอง เว้นกันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ปากกา mark นะครับ ว่าคมนี้เราจะใช้อยู่ฝั่งไหนนะครับ เว้นไปนะครับ mark ไปให้มันทุกอันนะครับ เดี๋ยวจะได้จะไม่ลืมนะครับ ต้องทำทำทุกทุกอันนะครับทำงานไม่ได้ แล้วครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ ให้มันสลับกันนะครับ สิ่งที่ผมจะลับคมวันนี้นะครับ ผมใช้หินเจียนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ถ้าใครไม่มีตัวหินเจียก็ใช้ตะไบก็ได้ครับ ค่อยๆทำทีละฟันนะครับ ตัวนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวเนี้ยหินเจียแล้วกัน ผมจะทำคมเอียงนิดหน่อยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ มันไกลไปนะครับ เพื่อนๆว่ามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาทำใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปด้วย จะเอียงนิดนึงนะครับ ฟันเลื่อย เดี๋ยวลองทำดูก่อนครับ ฟันหนึ่ง นี่นะครับคมเลื่อยวันนี้ผมก็จะเอียงนิดนึงนะครับ เอียงเฉียง เฉียงฟันเลื่อยไปอย่างเงี้ย เพราะตัวนี้คมคมเดิมไม่มีเลยนะครับ ไม่เห็นเลย หายเกลี้ยงเลย ไม่มีความคมอยู่เลย เลื่อยไปนิดเดียวมันก็จะติดนะครับ เพราะความคมด้วยแล้วก็ของเลื่อยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ทำยาวๆไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วครับ เห็นว่าเงากริบเลยนะครับผมเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับเราก็ได้คมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวไปทำอีกฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาทำอีกฝั่งนะครับ ทีนี้ก็จะไปแบบเร็วๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาดัดคลองเลื่อยนะครับทีนี้ทีนี้เราจะสร้างคลองเลื่อยใหม่นะครับฝั่งที่เป็นคมนะครับดันมาหาตัวเองนะครับฝั่งที่เป็นคมอีกฝั่งหนึ่งก็ดันไปฝั่งนู้นนะครับเอียงไปฝั่งนู้นก็จะบิดอย่างนี้นะครับไปตลอด ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ขี้เลื่อยมันก็จะออกไม่สะดวกนะครับมันก็จะปัญหาที่เราติดนั่นแหละครับแล้วคลองเลื่อยมันจะเข้ากับตัวเลื่อยตัวคลองที่ไม้ที่ใสออกนะครับมันก็จะเข้ากับตัวเลื่อยเวลาเราเลื่อยไปมันก็จะนี่แหละเหตุผลที่มันจะหนีบนะครับถ้ามันกว้างกว่าตัวเลื่อยมันก็จะครับเลื่อยออกดี ครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเห็นว่าของไอ้ฟันเลื่อยเราจะบิดซ้ายบิดขวานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันครับ สำหรับเราลับคมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ฟันเลื่อยสวยๆอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว โทษทีนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ที่ผมบอกไปในการดัดไอ้ตัวคมนะครับ เห็นไหมครับไอ้ตัวเงาๆนี่คือที่เราเจียวไปนะครับ ที่เราทำคม ให้ดันดันออกไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่ต้องดันหาเข้าหาตัวเองนะครับ เวลาเราทำคลองเลื่อยนะครับ ให้ดันให้ดันผลักไปตรงกันข้ามนะครับ กับตัวคมนะครับ ฝั่งนี้ก็ผลักเข้ามาหาตัวเองผลักไปผลักมาอย่างนี้นะครับ สลับกันคือฝั่งที่มีคมนี้นะครับ ที่เราทำคมใหม่เมื่อกี้ให้ดันออกไปอ่าผลักไปฝั่งนู้นนะครับ ไอไอตัวนี้ก็ที่คมอยู่ฝั่งนู้นก็ดันมาหาเรานะครับ อ่า ตัวนี้ถึงจะได้คมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกเพื่อนๆไปว่าให้ดันเข้าหาตัวเองนะครับ เมื่อกี้ผมแก้ไขแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่ามันเป็นยังไงครับ ระหว่างที่เราทำเสร็จนะครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ ไม่ติด เอาแบบบางๆเลยนะครับ ลองเลื่อยแบบบางๆดู กับก่อนหน้านี้เลื่อยเลื่อยลงไปนิดเดียวก็ติดแล้วนะครับนี่ครับ อ่าตัว ไม้ก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับไอตัวคลองเลื่อยที่เราดัดนะครับ เราก็ดัดให้มันเสมอกันหน่อย เดี๋ยวหรือเราใช้ไปสักพักมันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ว้าว